เห็นเขาสัมภาษณ์กันหมดแล้วผมไม่สัมภาษณ์เดี๋ยวตกเทรนกลัวเชย ก้าวหน้า pk แสนชัยวันนี้พี่ อ้าว
ครับ
มีรายการยัง
ตอนนี้ยังไม่มีรายการเลยครับ
พิกัดเห็นว่าต่ำสุดเท่าไหร่นะ
ร้อยสามหกครับ
ร้อยสามหกท้าทั่วโลก
เอาครับ
ยกเว้นคนเดียว
ยกเว้นพันพยัคฆ์ครับผม
ครับผมเพราะว่า
ก็ ช้ากว่าน้องเขาครับเพราะฝีมือด้วยกันก็สู้ไม่ได้ครับเราก็ต้องยอมรับครับว่าว่า ตอนนี้เราสภาพเราก็เราก็แก่ขึ้นไปเรื่อยครับแล้วก็ช้ากว่าเขาครับ
กี่รอบเจอกัน
ห้าครับ
ห้ารอบ
ครับผม
ก็ถือว่ากับใครก็ได้ยกเว้นพันพยัคฆ์แพ้ทางกันเหมือนเหมือนผมก็แพ้ผู้หญิงขาวๆอย่างเงี้ยเป็นมวยแพ้ทางถูกไหมพี่แพ้ไหมผู้หญิงขาวๆ
ครับผม อ่า ครับผมครับผม แพ้ครับแพ้
ใหญ่ๆอย่างเงี้ยแพ้ไหมแพ้เหมือนกันนะ
แพ้แพ้แพ้ครับ
<laughs> งั้นนอกจากพันพยัคฆ์แล้วก็กลัวของขาวๆด้วย
ครับผม
ที่เป็นของแสลง เจออะไรใจอ่อนทุกทีนะครับ ก่อนก่อนจะมีโควิดต่อยไว้กับใครครับ เอาไฟสุดท้ายไฟสุดท้าย
ไฟต์สุดท้ายล่าสุดนี้เมื่อเดือนที่แล้วต่อยกับยอดเหล็กเพชรครับ
อ่าฮะ
ครับผมแล้วก่อนหน้านั้นก็ต่อยรถถังครับ
รถถังที่ด้ามเนินนี่คือตอนตอนตอน
ใช่ครับ ตอนโควิดครับ
ก่อนก่อนโควิดนะครับ
ตอนโควิด
ไฟนั้นก็ขาดเลย
นะครับผม
ท้ายๆนะครับ ที่มองไว้ขอสักสามช้อยที่คิดออกตรงเนี้ยสามช้อยที่คิดออกตอนนี้นะ
ตอนนี้ครับ
อ่าอ่า ที่ดูดูว่าเอ๊ะมันน่าจะเจอกันได้นะ
มันมันมันได้หมดนะครับเวทอ่าสักร้อยสามหกสามเจ็ดตัวนี้ครับ
คิด คิดชื่อออกไหมสักสองสามคน
คิดชื่อครับลุงกิจ
ลุงกิจอ่า
อ่า ลุงกิจอ่าซุปเปอร์เล็กอะไรพวกนี้ก็
ซุปเปอร์เล็ก
ก็ต่อยได้ครับ
ฮะ
คือว่าร้อยสามหกสามเจ็ดเนี่ยต่อยได้หมดครับ
ตอนนี้คิดคิดชื่อออกก็สองคน
ครับสองสามคนนะครับ
อืม
เสกสรรรถถังพวกนี้ก็ได้ครับแต่ว่ารถถังเขาจะต่อยหรือเปล่าร้อยสามหกสามเจ็ด
อืมเพราะมันจะจะจะ
ใช่ครับเขาจะปล่อยเวทขึ้นมา
มันจะ ใช่มันจะใหญ่สำหรับเขาเกินไป
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ตะวันฉายอะพี่เล่นได้ไหม
ก็ ตะวันฉายอาทิตย์นี้ครับก็ น่าเล่นที่สุดแล้วครับผม
ผมขายบ้านนะ
ต้องขายบ้านนะครับอย่าถึงกับขาย
ที่นี่มีที่นอนไหม
อย่าถึงกับขายบ้านเลยครับ
ครับผม
แต่ก็วันนี้ก็ฝากติดตามน้องเขาด้วยครับอาทิตย์นี้ครับก็ซ้อมดีมากครับ
อ่าฮะ พี่มองว่าตรงที่เป็นเหตุผลที่เอาชนะตะหนึ่งล้านเล็กตะวันฉาย
คือ เวทน้ำหนักก็ถามว่า ก็มีเหตุเพราะว่าร้อยสามสี่เอ้ยร้อยสี่สี่ใช่ไหมครับแต่ว่าตะวันฉายก็จะเลิศจะลดเยอะหน่อย
ใช่ อืม
หนึ่งล้านเล็กก็ลดไม่เยอะแต่ว่าก็ เวทนี้ก็สนุกอะครับหนึ่งล้านเล็กเป็นมวยที่ฟอร์มสดยังไม่แพ้ใคร
อือ
ก็ตะวันฉายก็ ไม่ได้ต่อยไทยนาน
อืม
นี่คือ ตัวแปรสำคัญเหมือนกันที่ว่าตะวันฉายก็น้องเขาหยุดไปนานเหมือนกัน
อืม แล้วถ้าเหตุผลที่พี่มองว่าตะวันฉายจะเป็นผู้ชนะจะชนะด้วยเหตุผลอะไร
ฝีมือนะครับ อ่าลูกแพรวๆ
อืม
ถ้าหนึ่งล้านเล็กบี้ไม่ถึง เสร็จครับ
อืม
นี่คือนี่คือเพราะว่า แต่ตอนนี้เราจะประมาทไม่ได้ครับเพราะว่าหนึ่งนาเล็กเป็นมวยที่ตอนนี้น้องมีความมั่นใจมากแล้วก็อาวุธหลากหลายกว่าเมื่อก่อนเมื่อก่อนน้องมีแต่เข่าแต่ตอนนี้มีทั้งหมัดทั้งศอกน่ากลัวครับก็
ครับ
ประมาทไม่ได้ครับก็ ก็ก็เราก็ไปเต็มที่ครับก็ดูกันบนเวทีวันอาทิตย์นี้ครับ
ทุกเหตุผลท้าทายจินตนาการมาก
ครับผมใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่ น่าน่าดูมากมวยคู่นี้
เป็นคู่ที่น่าดูมากๆตอนนี้ณตอนนี้เลยครับผม
ครับ อ่าแล้วฝากก้าวหน้าด้วยฝากแฟนมวยหน่อยครับ
ครับก็ฝาก เอฟ ซี ก้าวหน้าช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับก็ รอรายการต่อไปครับก็ฝากโปรโมเตอร์ช่วยขึ้นรายการให้ด้วยนะครับผม
อ่ะร้อยสามสิบหกนะครับท้าทั่วโลกยกเว้นสองอย่างที่เป็นของแสลงคือผู้หญิงขาวๆนะครับแล้วก็พันพยัคฆ์ครับ ขอบคุณครับ